สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกางเกงยีนนะครับ เป็นของแบรนด์ Levi's ที่จะมาแนะนำนะครับ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้เจอกันมาตั้งนานนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ทั้งมีอาการปวดฟัน ขึ้นประสาทนะครับโหปวดหนักมากครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรทั้งงานหลักงานรองงานเสริมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ หลังจากนี้ ก็เริ่มหายเป็นปกตินะครับ ก็เลยจะเอาของ กางเกงยีนนะครับที่มีอยู่นะครับ จะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้มันมี2ตัวนะครับ เป็นของ รุ่น 511 นะครับ เป็น 511 เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น 511 นะครับ เป็นกระบอกเล็กนะครับ ดูเลยนะครับ ดูสีเนาะ เปรียบเทียบกับสีนะครับ สีต่างๆนะครับ ที่ผมให้เห็นในโต๊ะนะครับ อันนี้สีกางเกงยีนจริงนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ เป็นป้ายกระดาษนะครับ เป็นรุ่น 511 ก็คือกระบอกเล็กนะครับ ป้าย 30 นะ ความยาว 32 วัดจริงได้ที่ 31 นะครับ ความยาวทั้งตัว 41 นะครับ ปลายขา 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระบอกเล็กนะครับ และที่สำคัญนะครับ ปกติกางเกงยีนนะครับ ของกระบอกเล็กนะครับ ปกติเนาะ ของกระบอกเล็กเนี่ยก็จะใช้ผ้ายืดนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับ อยู่ 2% ก็คืออิลาสเทนนะครับ เป็น cotton อยู่ที่ 98% นะครับ ก็จะเป็นอิลาสเทนนะครับ 2% นะครับ แต่ตัวนี้ครับไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดนะครับ ที่ 2% นะครับ ที่ผมเอาเข้ามาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นปลายขาเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ผลิตที่ประเทศอียิปต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูเนาะ หลังจากที่เราห่างหายไม่ได้มากันตั้งนานละ อายุเยอะสุขภาพก็เริ่มไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นซิปเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นซิป DY นะครับ เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆที่เรารายละเอียดนะครับ ที่เราให้ดูเป็นกระดุมของโรงงานนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมเปิดเลนส์วายนะครับ เพื่อให้ผู้ชมนะครับ ได้ดูภาพมุมกว้างๆนะครับ อันนี้เป็นเลขรหัสกระดุมนะครับ เลขชุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ประเทศที่ผลิตก็คือเป็นประเทศ อะไรเห็นไหม ประเทศอียิปต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีส่วนผสมนะครับ เห็นไหม เป็น 100% นะครับ ก็คือผ้าฝ้าย 100% นะครับ ตัวนี้ กางเกงยีนนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็คือจะเป็นพวก ผ้าที่ไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดนะครับ เขาจะเล่นหากัน เพราะว่าไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับ อายุการใช้งานมันจะยาวนานนะครับ เพราะมันเป็นผ้าฝ้าย 100% ไม่มีส่วนผสมเนาะ อันนี้เลขชุดรหัสกระดุมนะครับ ก็ตรงนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นกระบอกเล็กนะครับเอววัดจริงที่31นะครับตัวนี้ เอววัดจริง31นะครับ ยาวทั้งตัว41ปลายขา 6.5 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะ นี่เป็นปลายขาเดิมโรงงานนะครับตัวนี้สินค้าไม่มีตำหนินะครับ ชุบชุบ สักครู่นะครับ อันนี้เป็นคลิปเดียวเรียวๆเลยนะครับยาวๆหน่อยเนาะ นะครับปลายขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 6.5 นิ้วเนาะ นะครับเป็นสีก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมมาเอา ตัวเต็มให้ดูสักครู่นะครับ สักครู่นะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกเล็กนะครับผ้าไม่ยืดนะครับตัวนี้ สีมีความสม่ำเสมอทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวผมเอาด้านหลังให้ดูเนาะ นี่นะครับหากใครที่กำลังมองหาหรืออยากได้นะครับให้วัดเอวตัวจริงของตัวเองมานะครับ คือกางเกงนี้ตัวนี้มันไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดนะครับให้วัด ขนาดนะครับไม่เกินนะครับไม่เกิน31นิ้วนะครับถ้าอยากได้นะครับ เพราะมันไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดนะครับอันนี้ก็จะ ถ้าสมมติเอว32มันอาจจะแน่นนะครับ อันนี้ตัวแรกเนาะ นี่นะครับ ตัวแรกสีนี้เลยนะ อันนี้ตัวแรกผ่านไปนะครับ ทั้งเป็นกระบอกเล็กทั้งเป็นไม่มีส่วนผสมของผ้ายืดนะครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับ คือซื้อไปก็ใช้ยาวนานนะครับพวกนี้ครับเป็นป้ายกระดาษเนาะตัวนี้โอเคนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ